สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Covenant News ข่าวรอบรั้ว COC ประจำสัปดาห์ครับ วันเสาร์ที่ผ่านมามีท่านไหนได้ไปเดินตลาดมามั่งครับ นี่คือบรรยากาศการไลฟ์สดเปิดตลาดนัดลุงออมนะครับพี่น้องเรามีแขกรับเชิญพิเศษคุณอีทโปงลางมาช่วยสร้างสีสันทำให้บรรยากาศการไลฟ์สดเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พิธีกรทั้ง3ท่านนี่รับส่งมุกกันดีจริงๆนะครับน่าประทับใจที่มีทั้งบทเพลงเพราะๆของรางวัลและสินค้าในตลาดที่นำมารีวิวก็น่าสนใจมากนะครับพี่น้องถ้ามีไลฟ์อีกเมื่อไหร่ผมจะรีบมาแจ้งพี่น้องแน่นอนครับพี่น้องครับแล้วเรามาดูกันในข่าวต่อไปเลยนะครับก็คือข่าวเรื่องนิเวศแห่งการอธิษฐานครับพี่น้องครับจากวิกฤตที่เกิดขึ้นคริสตจักรเราเผชิญด้วยการอธิษฐานและการแสวงหาพระเจ้าทำให้เกิดโปรแกรมหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือโปรแกรม COC 19 ที่เราได้เข้าร่วมกันอยู่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับพี่น้องแต่ว่านอกเหนือจากโปรแกรม COC 19 ที่เป็นโปรแกรมอธิษฐานหลักของทางคริสตจักรนะครับ ทางกลุ่ม House of Prayer นิเวศแห่งการอธิษฐานก็ยังมีการรวมตัวกันอยู่ทุกวันเสาร์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับพี่น้องเรียกได้ว่า นิเวศแห่งการอธิษฐานของคริสตจักรเรายังเปิดไฟสว่างไสวเช่นเคยแม้ท่ามกลางวิกฤตเช่นนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีม Live COC 19 และทีม House of Prayer ทุกท่านครับขอพระเจ้าเสริมกำลังท่านครับพี่น้องครับแล้วเราต่อกันในช่วงที่ทุกท่านรอคอยเลยนะครับก็คือช่วงคิดถึงคุณคิดถึงแคร์ครับผมจะพาพี่น้องไปส่องแคปชั่นของแต่ละแคร์นะครับซึ่งที่ผมจะยกมาวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเราไปดูด้วยกันนะครับ มาที่อันแรกนะครับ แม้ตัวห่างไกลแต่หัวใจใกล้กันเราจึงพบกันในแคร์เสมอเอเมนครับ ต่อไปนะครับภาระหนักของพี่น้องคือภาระใจที่เราจะอธิษฐานร่วมกันสุดยอดมากนะครับแล้วก็อาจจะไม่คล่องในการเข้าแคร์แต่หัวใจปรารถนาจะสามัคคีธรรมเสมอเอเมน แคร์ได้ทุกที่เพราะเราแคร์กัน เรายังมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าแบ่งปันทุกสุขผ่านคำอธิษฐานวันนี้ก็สั้นๆนะครับพี่น้องห่างไกลแต่ไม่ห่างกันเอเมนนะครับ ต่อไปนะครับแคร์นะรักนะคิดถึงนะทุกคน ต่อไปนะครับพี่น้องรักพระเจ้ารักพระคำรักพี่น้องโอ้และอันนี้สั้นมากเลยนะครับไม้ต่อแล้วสุดท้ายนะพี่น้อง ตัวไกลแต่ใจใกล้กันว้าวเอเมนนะครับพี่น้องผ่านแคปชั่นเนี่ยผมส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่ผมยกมาวันนี้ผมเห็นถึงความรักของพระเจ้าที่เต็มล้นในกลุ่มแคร์นะครับแล้วก็รู้เลยว่าแต่ละแคร์คงจะคิดถึงกันมากๆนะครับพี่น้องเพราะกว่า7สัปดาห์แล้วที่เราปรับมาเป็นออนไลน์เต็มรูปแบบทั้งการเข้าคริสตจักรและการเข้าร่วมแคร์เชื่อว่าเราจะได้กลับมาอยู่รวมกันในเร็วๆวันนี้นะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกกลุ่มแคร์แล้วก็ขอพระพรของพระเจ้าอยู่กับทุกกลุ่มแคร์ครับ พี่น้องครับและ สำหรับช่วงสุดท้ายในวันนี้จากที่เราทราบถึงข่าวของน้องลุงนะครับที่น้องเป็นน้องในกลุ่มมหาลัยของคริสตจักรเรานะครับน้องได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ เข้าด้วยอาการที่เรียกว่าหนักมากๆแต่ว่า พี่น้องครับพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เมื่อทั้งทางกลุ่มในครอบครัวรวมถึงในคริสตจักรร่วมไม้ร่วมมือกันอธิษฐานเผื่อน้องนะครับพระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ตอนนี้อาการของน้องดีขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าชื่นใจนะครับขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เราจึงจะจากกันไปด้วยคลิปบรรยากาศของพี่น้องในคริสตจักรที่อธิษฐานเผื่อน้องลุงนะครับดีใจที่วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องและเราเจอกันใหม่ใน Covenant News ข่าวรอบรั้ว COC สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
รักษาให้หายดีโดยอัศจรรย์ จากพระเจ้าและจากมือคุณหมอด้วย พวกเราที่อยู่ในคริสตจักรหลายคนก็อธิษฐานเผื่อแล้วก็เป็นกำลังใจ ก็อยากจะขอส่งความรัก
น้องลุงมากๆพระเจ้าเราขอพระเจ้าการรักษาที่100%ร่างกายที่จะลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วพระบิดาเจ้าในการรอเวลาขอพระเจ้าเสริมกำลังโอ้
พระองค์มั่นใจพระบิดาพระเจ้าที่เขาจะเป็นคำพยานหนึ่งที่ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และพระเจ้าลูก